กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรา คึกคะนองอะไรไม่รู้นะครับผม คือผมเนี่ย เป็นคนที่ชอบแกล้งเพื่อนอยู่แล้วนะครับ ชอบเอาภาพ ของเพื่อนๆมาเสริมแต่งนะครับผม นั่นแหละคือสไตล์ผมนะครับ รูปเริ่มที่รูปแรกกันเลยนะผมรูปไอ้ปิ้งนะ ผมชอบมากเลยโดยเฉพาะไอ้พวกรูปยิ้มเนี่ยยิ้ม <laughs> โอ้โห บันทึกเลยครับจังหวะนี้ แหมมันจะไม่เหลือผมแล้วครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวให้5 ดาวเดี๋ยวทีหลังเดี๋ยวให้ทีหลังเดี๋ยวให้ทีหลังเนี่ย รูปต่อมาครับตอนนี้ไอ้ปอนน่าจะอยู่ม.2มั้งโอ้หลายปี หลายปีมากเลยนะ ประมาณ4 ปีได้แล้วมั้งเนี่ย เอาละครับผม เรามาดูไอ้ปอนยิ้มกันนะผม <laughs> เอเชนเค ใช้ยาสีฟันคอเกตไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะผม เฮ้ยยิ้มสวยนี่หว่าไม่ยิ้ม <laughs> โอ้โห เอาคนละคนอะ เอาคนละคนอะยิ้ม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 อ่ะมา เอา <laughs> อันนี้ขนาดไม่แต่งรูปยังฮาเลยนะ เอาแล้วครับผมเราจะไป ลองให้มันยิ้มดูนะผม มันจะยิ้ม โอ้ย โอ้โห โอ้โหทุกคน โอ้ย เนี่ย ขนาดไม่แต่งรูปยัง ขนาดไม่แต่งรูปยังฮาขนาดนี้แต่ โอ้ยบันทึก โอ้เอาครับเรามาดูรูปเกมกันบ้างนะผม รูปเกมมายิ้มมั่งไม่เป็นไร โอ้โหอุ้ยอุ้ย โอ้โหเป็นเจก็น่าขึมมากอะโอ้โห โอ้น่ากลัวน่ากลัวจริงๆนะผมโอ้โห อันนี้น่ากลัวชิบหายอันนี้ รีพันเบิลเหรอครับโอ้โหเอาคนนี้ก่อนก็ได้เอาคนถือปืนเอาคนไอ้นี่น่ะเขาเรียกว่าอะไร หมวกโอ้ เอาแว่นอะ <laughs> มันใช่อะนะ <laughs> ทำไมไม่มีปากสองชั้นล่ะเพื่อน <laughs> เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวไหน เอาคนนี้บ้างเอา ยิ้มเขายิ้มปกติเขาก็ยิ้มแล้วผมลองให้เขายิ้มดูมันจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โหยิ้มกว้างขึ้นนี่เองนะ ครับผมให้แจ็ค อันนี้ ให้แจ็คมายิ้มดูยิ้ม จากหน้าแกก็น่าจะดูคำ โอ้โห โอ้ถ้าเป็นอย่างงี้อย่ายิ้มอะ มันดูแบบ <laughs> มันดูฟันหลออ่ะเพื่อน โอ้ดูยิ้มไม่สวยไม่รู้ เออ ไม่ได้อ่ะมันทำไม่ได้จริงๆนะ นี่ เอายิ้ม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  <laughs> ดูมีความสุขนะดูมีความสุขเลยจากแต่ก่อนก็ยิ้มอยู่แล้วยิ้มกว่าเดิมอีกเห็นไหมครับ <laughs> เรามาดูไอ้ตัวนี้กันบ้างครับผม คนกลางนะอันนี้คนกลางนะ คนกลางลองยิ้ม โอ้โห โอ้โหแต่โอ้โห character ในเกมมันไม่น่ายิ้มมันดูสยอง <laughs> มันดูสยองไงไม่รู้นะ ไม่ต้องยิ้มมาดีแล้ว <coughs> ไม่อะไม่มีทาง ดูพี่โทงแกน่าเศร้าๆนะ เนี่ยคนใส่เสื้อขาวตรงเนี้ย เอาลองดูหน่อยแล้วกัน เผื่อพี่แกจะอารมณ์ดีขึ้น เห็นไหมหน้าบูด <laughs> ดีขึ้นแบบ <laughs> ดีขึ้นแบบ ไม่รู้จะว่าอย่างก็ <laughs> เหมือนฝืนยิ้มไงไม่รู้ <laughs> เหมือนฝืนยิ้ม <laughs> คือ มือผมมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับมันชอบกดเข้ามาดู คุณคิดว่าน่ารักไหมแต่ผมคิดว่าน่ารักมากๆเลยนะ มี10ให้10 <laughs> เอาละครับผมมาถึงเวลาที่ ไอ้พวกตัวละครในเกมมันจะยิ้มกันบ้างนะมาดิมา จับเซิร์ฟเลยเอาดูที่ใครมันยิ้มบ้าง โอ้โห โอ้โห ตัวละครในเกมมันจะดูหลอนไปทุกตัวไงวะเนี่ยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห <coughs> เอ้ปอนมึง <laughs> มึงบังอาจนะเพื่อน <laughs> มึงบังอาจทำหน้าตอนที่กูถ่ายรูปมึง <laughs> เรียบร้อยเลยครับผมรออะไร โอ้อะไรครับผม ไหนไปลองให้มันยิ้มลองดูนะ <laughs> โอ้โห นี่ เหมือน โอ้ย โอ้โหมันแบบ <laughs> เหมือนเด็กเอ๋ยยิ้มอะครับผม โอเค ฟินเกินเพื่อน ฟินเกิน อันนี้สมัยผมอยู่ม.1 นะครับเรามาดูโฟกัสที่หน้าผมมั่งแล้วผม โอเคเอ้ยม.1 ม.2 ม.1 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 ใช่ป่ะม.1 หรือม.2 ว่าจะไม่ได้ม.1 แล้วมั้ง เอาดินายมัน โอ้โห กำลังจะบอกว่าเป็นคนไม่ค่อยยิ้มอะนะ ไอ้ผีนี่ <laughs> ไอ้ผีนี่ <coughs> ลองให้มันยิ้มดูดิ โอ้โหมันจะ character ในเกมแต่ละตัวนี่ มันโคตรหลอนเลยอะ เนี่ย มันก็เป็นอย่างเงี้ยซะทุกทีเลยอะ กดเข้ามาดูเฉยๆเนี่ยเพื่อน น่ารักขึ้นนะครับผม <coughs> เรามาดูลุง <laughs> เรามาดูลุงคนนี้กันครับผมลุงแกเนี่ยดูหน้าตาก็ไม่ยิ้มก็ดู แกก็ยิ้มนะแล้วผมแต่ไม่ได้ยิงฟันนะแต่ว่าลองให้แกยิงฟันดูสิครับ นี่ โคตรเท่ ชัดเลยว่าไอเลียวไม่ค่อยยิ้มแย้มเท่าไหร่เลย ไอปิงก็ด้วยมึงเป็นไรกันเนี่ยใส่ชุดรอดอแล้วมึง มาแต่งหล่อสักหน่อยแต่งหล่อหน่อย ยิ้มกันมากเนี่ย วันนั้นมันทำหน้าบูดทั้งวัน <laughs> มันไม่อารมณ์ไม่จอยแล้วอย่างนะมันโดนใช้งานอะไรไม่รู้ <laughs> นี่ยิ้มโคตรดีวับ นี่ เอาละครับเรามาต่อกันที่รูปสุดท้าย <laughs> โอ้โหเราก็ยังเจอกับไอ้ตัวนี้ โอ้โห <coughs> โอ้โหจะเรียกอะไรดีเนี่ย โอ้ ไซเบอร์ ผมนึกถึงคนขี้ยาแถวบ้าน เคียนูรีฟยิ้มมั่งนะครับผม ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่ลูกพี่ยิ้มก็เท่เหมือนกันนะผม แต่ไอ้คนเนี้ย <laughs> มันขี้เหล้า <laughs> มันโคตรแบบ <laughs> โอ้โห เหมือนไม่ได้หลับไม่ได้นอนมา10 กว่าวัน <coughs> รูปสุดท้ายแล้วครับผม นี่รูปสุดท้ายแล้ว <laughs> เอามาจากช่องฮาเกตนะรูปนี้ <laughs> พอดีมันบั๊ก พอดีมันบั๊กหน้าคนเลยแคปมานะ เอาจะให้ลูกพี่แกยิ้ม โอ้โห โอเค โอเคนะครับผม ก็ได้หัวเราะขับขันไป แล้วสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปเพียงนี้ อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไป